วิธีคิดดอกเบี้ยแบบรายวัน และการชำระค่างวดของรูปแบบรับเงินครั้งเดียวแบ่งจ่ายรายเดือน สูตรคำนวณดอกเบี้ยรายวันของรูปแบบการรับเงินครั้งเดียวแบ่งจ่ายรายเดือน นำเงินต้นที่ทำสัญญาคูณดอกเบี้ยรายปี หาร 365 วัน จะได้ดอกเบี้ยต่อวัน ตัวอย่างเช่น ยอดทำสัญญา 20,000 บาท คูณอัตราดอกเบี้ย 33% ต่อปี หาร 365 วัน ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 18.08 บาทต่อวัน สามารถนำดอกเบี้ยต่อวันมาคูณจำนวนวันในแต่ละงวดได้เลย หลังทำสัญญาสามารถตรวจสอบยอดชำระ และจำนวนงวดที่ต้องผ่อนชำระได้จากแอปพลิเคชันในหน้าสรุปข้อมูลทำสัญญา ตัวอย่างการชำระค่างวดกรณีต่างๆ จ่ายตามกำหนด จ่ายก่อนกำหนด จ่ายมากกว่ายอดที่กำหนด จ่ายโปะหมด ตัวอย่างกรณีจ่ายตามกำหนด ทำสัญญา 20,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 33% ต่อปี รับเงินวันที่ 1 มกราคม กำหนดชำระทุกวันที่ 28 ของเดือน ชำระงวดละ 883 บาท รวมทั้งสิ้น 36 งวด โดยจะนำไปชำระดอกเบี้ยระหว่างวันที่ 2 มกราคม ถึง 28 มกราคม จำนวน 27 วัน เป็นเงิน 488.22 บาท คงเหลือ 394.78 บาท นำไปหักเงินต้น ตัวอย่างกรณีจ่ายก่อนกำหนด ทำสัญญาวงเงิน 20,000 บาท วันที่ 1 มกราคม กำหนดชำระทุกวันที่ 28 ของเดือน จำนวน 883 บาท โดยกรณีนี้จ่ายก่อนกำหนดในวันที่ 5 มกราคม จำนวน 883 บาท โดยจะนำไปชำระดอกเบี้ยระหว่างวันที่ 2 มกราคม ถึง 5 มกราคม จำนวน 4 วัน เป็นเงิน 72.33 บาท คงเหลือ 810.67 บาท จะนำไปหักเงินต้น ดังนั้น วันกำหนดชำระ 28 มกราคม จะไม่มียอดเรียกเก็บ แต่เมื่อถึงยอดเรียกเก็บงวดที่ 2 วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ดอกเบี้ยจะเริ่มคิดหลังจากวันที่ชำระล่าสุด 6 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ จำนวน 54 วัน เป็นเงิน 936.86 บาท จากเงินต้นคงเหลือ 19,189.33 บาท ซึ่งจะเกินจากยอดเรียกเก็บปกติ 103.86 บาท การจ่ายก่อนกำหนดจะเป็นประโยชน์ต่อลูกค้า ทำให้มีการตัดเงินต้นเร็วกว่าเดิม แม้เดือนถัดไปจะมียอดเรียกเก็บมากกว่าปกติ แต่ตลอดทั้งสัญญา ลูกค้าจะจ่ายดอกเบี้ยลดลง ตัวอย่างกรณีจ่ายมากกว่ายอดที่กำหนด ทำสัญญาวงเงิน 20,000 บาท วันที่ 1 มกราคม กำหนดชำระทุกวันที่ 28 ของเดือน ในกรณีนี้จ่ายมากกว่ายอดที่กำหนด 2,000 บาท โดยนำไปชำระดอกเบี้ยระหว่างวันที่ 2 มกราคม ถึง 28 มกราคม จำนวน 27 วัน เป็นเงิน 488.22 บาท คงเหลือ 511.78 บาท นำไปหักเงินต้น ซึ่งการจ่ายมากกว่ายอดที่กำหนดนี้เป็นประโยชน์กับลูกค้าเช่นกัน โดยยอดที่ลูกค้าชำระเกิน จะถูกนำไปตัดเงินต้น เพื่อลดต้นลดดอกให้ลูกค้า หากชำระตามยอดที่กำหนดต่อไปจนครบสัญญา จะทำให้จำนวนงวดที่ต้องผ่อนชำระลดลง จาก 36 งวด จะเหลือ 33 งวด โดยงวดสุดท้ายจะจ่ายเพียง 513.92 บาท การชำระแบบนี้ถือเป็นการโปะสินเชื่อ ไม่ใช่การชำระล่วงหน้า ดังนั้นเมื่อถึงงวดถัดไป วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ลูกค้าจะยังต้องจ่ายค่างวดตามปกติ ตัวอย่างกรณีจ่ายโปะหมด ทำสัญญาวงเงิน 20,000 บาท โดยรับเงินวันที่ 1 มกราคม กำหนดชำระ 28 มกราคม ในกรณีจ่ายโปะหมด จะคิดดอกเบี้ยจากวันที่ 2 มกราคม ถึง 28 มกราคม จำนวน 27 วัน ดอกเบี้ยจะเท่ากับ 488.22 บาท รวมกับเงินต้น 20,000 บาท เมื่อถึงวันกำหนดชำระ ยอดโปะปิดจะอยู่ที่ 20,488.22 บาท MoneyThunder แอปสินเชื่อที่เข้าใจคุณ